เพราะผมเป็นประธานบริษัท
ประธานเก้ง ตอน ปั้มออกแบบ
ทำอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อกำลังออกแบบเสื้อให้ลูกค้าครับ
คือพี่แนะนำตัวบ้างอย่างเนี้ยชื่ออะไรครับ
ชื่อปังครับผม
ชื่อปั๊มเป็นออกแบบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วออกแบบนี่เราต้องเรียนสายออกแบบหมดเลยไหมพี่
ก็จบออกแบบนิเทศมาครับ
อืม
พอได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ครับ
อย่างออกแบบนี่สมมติผมเป็นลูกค้าเนี่ยผมต้องการลาย ตรงไหนใส่ตัวหนังสืออะไรแบบเนี้ย
ก็สามารถใส่ได้เลยครับว่าอยากจะวางโลโก้ตรงไหนหรือว่ามีรูปตัวเองรูปที่ต้องการอะไรเงี้ยก็ส่งมาให้ได้
อืมคุย คุยกับพี่โดยตรงได้เลย
ใช่ครับสามารถคุยกับทางช่างออกแบบได้เลยครับ
อ๋อตามใจผมได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
โอเคครับแบบเราทำงานเนี่ยพวกดีไซน์เนี่ยเราต้องใช้สมองเยอะพี่เราก็มีความเครียดบ้างอะไรบ้างแล้วพี่มีวิธีที่ทำให้ความเครียดลดลงยังไงบ้าง
ก็ดูบอลบ้างครับเล่นเกมบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ในทีมบอสนี่มีทีมโปรนะพี่
ผมเด็กผีครับ
เรียกพี่เลยพี่อืมแล้วผลงานล่าสุดเป็นไงพี่ อ๋อแล้วถ้าไปเล่นเกมมาตีป้อมกับเขาไหมเนี่ย
ตีได้ด้วยเหรอครับป้อง